สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานแพลตฟอร์มการเทรดนะครับ ตัวนี้คือ X Open Hub นะครับ หรือ Xoh Trader นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้รหัสล็อกอินกับ password มาแล้วใช่ไหมครับ ก็มาเข้าล็อกอินเนาะ โอเค เข้ามาหน้าแรกเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นหน้ากราฟเนาะ แล้วก็ ตรงนี้อันดับแรกเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยกันก่อนเนาะ แพลตฟอร์ม ไปตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ขวามือนี่ครับ แล้วก็ไปที่ Setting ครับ จากนั้นเนี่ยครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะครับ อ่า แพลตฟอร์มก็จะรี restart มาเนี่ยฮะ เป็นภาษาไทยแล้ว ถ้าใครไม่ชอบสีดำแบบนี้ก็เปลี่ยนสีได้ครับ แต่ผมเลือกเป็นสีดำนะ อันนี้มันแสบตา โอเค อันนี้สามารถปิดเปิดโชว์ข้อมูลได้นะครับ แสดงผลกำไร แสดงเนี่ย เอ่อ ยอด balance ในบัญชีนะครับ สามารถตั้งค่าได้เนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ว่าถ้ามีการฝากถอนเงิน มีเอ่อข่าวเข้ามาระหว่างที่เราเทรด หรือว่าการที่เราส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ย เปิดสามารถเปิดปิดการแจ้งเตือนหรือ notification ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราแบบว่าเราเทรดเยอะใช่ไหมครับ แล้วไม่อยากให้มันแจ้งเตือนเนี่ย มันก็จะเด้งตลอด ก็สามารถติ๊กปิดได้ แต่ว่าของผมเปิดเอาไว้นะ โอเค อันนี้เสียงแพลตฟอร์มเนี้ยจะมีแบบว่าเสียงเวลาส่งคำสั่งซื้อขาย มีการอินเทอร์เน็ตเราหลุดเนี่ย อาจจะมีการเตือนราคาเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามันดังไปก็เบาลงสักนิดหนึ่งเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก hotkey ต่างๆนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่หน้าเทรดดีกว่าเนาะ กดกากบาทตรงนี้ โอเคครับ กลับมาหน้านี้เนาะ เราก็จะเห็นนะครับ ชาร์ตตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชาร์ตตรงนี้นั่นนะครับ คลิกตรงรูปแท่งเทียนตรงนี้นะ เลือกชาร์ตแบบที่เราถนัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์ตเส้น Open High Low Close นะครับ Heikin Ashi นะครับ เลือกตามที่เราถนัดได้เลย แล้วก็การซูมเข้าซูมออกเนี่ย จะกดตรงที่แว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ ซูมเข้ากดแว่นบวก ซูมออกกดแว่นลบเนาะ หรือว่ากดตรง Mouse Wheel ก็ได้นะครับ นี่ฮะ Mouse Wheel ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลย เปลี่ยน Time Frame ก็อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นชาร์ต day นะครับ Daily Chart หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ สิบห้า นาทีก็มีทุก Time Frame นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง นาทีจนถึง Time Frame มันเลย โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดไปเนี่ย แล้วก็จะเป็นการขยายหรือว่าลดชาร์ตนะครับ อันนี้คือมีอยู่ชาร์ตเดียวเนาะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากดูหลายๆชาร์ตก็นะครับ อยากดูคู่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่เงิน Major Pair นะครับ คู่เงินรองก็จะมีเขาจะแยกหมวดหมู่เอาไว้นะ โอเค หรือว่าจะเป็น Index นะครับ ก็มีให้เทรด นี่เนาะ Index ของอเมริกาของเอเชีย หรือว่าของทางฝั่งยุโรปเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก Commodity นะครับ สินค้าโภคภัณฑ์อะไรแบบนี้เนาะ มีน้ำตาล พลังงานก็มี oil กับแก๊สตรงนี้นะครับ มีนิกเกิล แล้วก็นี่ครับคู่ฮิตครับ ทองครับ คลิกขวาเปิดชาร์ตตรงนี้นะครับ มันก็จะมาเพิ่มอันนี้นะครับ เราสามารถ add chart เข้าไปได้เลย อ่า อันนี้ก็จะมีผมเพิ่มมาอีกหนึ่งชาร์ตก็จะมีเด้งขึ้นมาตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าอยากจะดูชาร์ตใหญ่ๆอันเดียวเนี่ย ก็สมมติผมอยากดูทองก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ คำว่าเพิ่มตรงนี้นะ ในแต่ละชาร์ตเนี่ยก็จะมีสมมติ อี ยู ผมอยากดู อี ยู ผมก็ไปคลิกตรง อี ยู ตรงมุมนี้นะครับ คำว่าเพิ่ม อยากดูทองก็มากดตรงนี้นะ โอเค ถ้าผมอยากเอ้ยเห็นความเคลื่อนไหวของราคาทั้งทั้งสองผลิตภัณฑ์ไปด้วยกัน ก็กดย่อมันลงมา ว่า เอ๊ะ อยากดู ออส ยู เพิ่มได้ไหม อ่า นี่ผมก็กด add มา ชาร์ตมันก็จะเล็กลงแบบนี้นะครับ อยากดู ออส ยู อยากดู ยู เจ นะครับ ดูว่าทิศทางราคามันเคลื่อนไหวไปยังไงเนาะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีแท็บนะครับ ข่าวนะ ให้เราได้ติดตามนะครับ นี่เราสามารถกรองได้ว่า เออ เราเทรด Forex เนี่ย เราจะดูแค่ข่าว Forex ได้ไหม ตรงนี้นะครับ ก็จะมี อ่า เลื่อนอันนี้ อันนี้เลื่อนได้นะ เลื่อนกราฟ เลื่อนชาร์ตไปนะ ถ้ามันบังก็กดเลื่อนไปได้ครับ เลื่อน อ่า กราฟให้มันเล็ก แล้วก็ดูคู่เงินได้ แต่ว่าผมเอาเล็กๆพอตรงนี้สำคัญกว่าเนาะ ที่มันบังครับ ก็ถ้าเราจะดูหมวดหมู่เนี่ย อ่ะ สมมติผมเทรด Forex ใช่ไหมครับ ผมก็อยากจะรู้ข่าวเกี่ยวกับ Forex ก็ติ๊กไป อ่ะ อยากรู้อะไรอีกดี อ่ะ เทรดคริปโตไหม เทรด เกี่ยวกับ Index ไหมหรือหุ้นไหมก็ติ๊กข่าวที่เราต้องการจะรับจากตรงนี้ได้เลย ลองติ๊ก Forex ออกนะครับ นี่ครับข่าว Forex ก็จะหายไปแล้ว อันนี้จะมีเป็นข่าว Index กับ คอมมูครับนิดหน่อย ก็จะแยกตามวันเป็นหมวดหมู่มาให้เนาะ อ่าผมคริปโตครับ Forex อ่า ก็จะได้ข่าวของ Forex มานะครับ นี่เราก็กดเข้าไปอ่านได้นะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นเป็นเหมือนกับอัปเดตเฉยๆนะครับว่า ยู เจ สถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นทางแพลตฟอร์มเขาส่งมาอ้อเพิ่งเห็นว่าสามารถส่งคำสั่งซื้อขายตรงนี้ได้ด้วย แต่ว่าเอาไว้อ่านข่าวดีกว่าเนาะถ้าเทรดตรงนี้อาจจะโอเครวดเร็ว แต่ว่าไม่น่าจะสะดวกนักก็เขาก็บอกข่าวนะครับตึ๊ดตึ๊ด ยู เจ เป็นยังไงนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะมีปฏิทินนะว่าเอเนี่ย เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้หรือว่าอาทิตย์นี้เนี่ย จะมีปฏิทินเศรษฐกิจอะไรออกมาบ้างนะครับอ่าโอเค เราก็จะได้วางแผนการได้เนาะแล้วต่อไปก็ไปดูที่ตรงนี้ครับ แถบต่อไปเป็นวิเคราะห์ตลาดนะครับ ก็เขาจะมีชาร์ตมาให้เทียบนะครับ เป็น heat map ว่าเมื่อเทียบต่อคู่เงินต่างๆ เนี่ย มันคู่เงินอย่างอันนี้ก็เป็น ยู เอส ดี เป็นหลักใช่ไหมครับ เมื่อเทียบกับปอนด์เนี่ยลบอยู่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นับจากอาทิตย์นี้นะครับ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆไว้ใช้ช่วยวิเคราะห์ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเทรดของเรานะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเทรดอะไรนะ ตรงนี้มันก็จะยังไม่มีออเดอร์นะครับ อ่าแล้วก็กดอันเนี้ยถ้าเรากดเข้ามาก็สามารถเลือกได้ว่าจะดูประวัติเทรดของวันนี้อาทิตย์นี้หรือว่าเดือนนี้นะครับ แต่ผมก็ติ๊กเป็นทั้งหมดไว้เนาะ จะได้เห็นว่าทั้งหมดที่เทรดมาเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ก็กลับไปที่หน้าเทรดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งคำสั่งซื้อขายดูนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกตรงนี้ได้นะ เพื่อส่งคำสั่งซื้อขายอย่างรวดเร็วเนาะ อ่า ก็ใส่ล็อตก่อนนะครับ ตรงนี้ล็อตศูนย์หนึ่ง อ่า ผมกด อ่า อี ยู มันขึ้นมาเนาะ กด buy ไปครับ กดใช่ ปึ๊บ นะออเดอร์ของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเปิดออเดอร์อันนี้เนาะ แล้วเราสามารถตั้ง ที พี เอส แอล ในชาร์ตตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์นะครับ มาคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็อ่านี่มาใส่ เอส แอล หรือ ที พี ตรงนี้นะครับ กรอกเป็นตัวเลขนะครับ ผมอยากจะ ที พี สักนะขอดูกราฟก่อน โอเค อันนี้มานะครับรูปบวก นี่ ที พี สักประมาณนี้ละกันแนวต้าน เก้าเจ็ดเจ็ดสามสี่ นะครับ ก็กดบวกไปเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสามสี่ โอเค แล้วผมก็กดนี่นะครับ สมัครนะครับ อ่า เขาก็จะส่งมาบอกนะครับว่าตั้ง ที พี ที่ตรงนี้นะครับ เส้น ที พี ผมก็จะขึ้นไปอยู่ที่ เก้าเจ็ดเจ็ดสามสี่ ตามที่ผมตั้งเอาไว้นะ ส่วน stop loss เนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็จะ stop loss ตรงนี้ละกันเนาะ เก้าหกเจ็ดสองสี่ ตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะ ลากลงมานะ แต่ว่าต้องออกจากตัวชี้ตำแหน่งก่อน ถึงจะคลิกบนกราฟได้นะครับ ลากลงมาแบบนี้ครับ อ่า ก็ stop loss ตรงประมาณนี้ละกันเนาะ แนว แนวที่จะหลุดแนวรับเนาะ โอเค อ่า เขาก็จะแจ้งเตือนว่า เราต้องการแจ้งให้คุณทราบนะครับ ว่าเราได้ตั้ง stop loss ตามราคาตลาดปัจจุบัน ซึ่งอาจจะแย่กว่าราคาที่ตั้งไว้ในคำสั่งซื้อ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เวลาที่เรทมันขยับเนาะ อาจจะแบบไม่ได้ stop loss ตรงนี้เป๊ะๆ ก็ตามแต่ความผันผวนของราคา โอเค แล้วก็คลิกเปลี่ยนกราฟตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ข้างล่าง เราได้ add เอาไว้ในชาร์ตตอนแรกนะครับ มีทอง มี เอ ยู มี ยู เจ ตรงนี้เนาะ อ่า การส่งคำสั่งซื้อก็แบบนี้เนาะ แล้วก็ตั้ง stop loss ที พี ไว้ตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ balance นะครับ balance ของเราก็ดูตรงนี้นะครับ ยอดเงินลงทุนนี่นะครับ ตอนนี้ผมเติมไป ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เข้า อี ยู ไปเนาะ อ่า ตอนนี้ลบอยู่ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่า แล้วเราจะดูออเดอร์ของเราได้ยังไงนะครับ โอเค ถ้าเราอยากปิดแค่อันนี้นะครับ เราก็กดปิดตรงนี้นะครับ กดกากบาทที่ออเดอร์นั้นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดปิดตรงนี้เนี่ย มันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะปิดทั้งหมดก็คือปิด position ทั้งหมดที่เรามีนะครับ หรือว่าปิดกำไรสุทธิก็ปิดเฉพาะไม้ที่บวกนะครับ ส่วนอันนี้ปิดขาดทุนสุทธิก็คือปิดออเดอร์ที่มันลบนะครับ อ่า ผมปิดอันนี้ไปนะครับ เราถามว่ายืนยันการปิดใช่ไหมก็กดใช่นะครับ โอเค การส่งคำสั่งนะครับ นอกจากกดตรงนี้แล้วนะครับ เป็นยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือมาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดตั๋ว อ่า ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะ pending order หรือว่าซื้อที่ราคาตลาดนะครับ แล้วก็เราก็มากดล็อตที่เราต้องการตรงนี้เนาะ อ่า ผมกดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พอเนาะ เจ็ดไม้เล็กๆเนาะ อ่า เราก็จะบอก detail ต่างๆ ตรงนี้นะครับ spread เท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ อ่า ตั้ง ที พี ตั้ง stop loss เลยไหมนะ ก็ อ่า เราก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อตั้งได้ แต่ว่าผมยังไม่ตั้งนะครับ หรือว่าจะเป็น pending order ก็ได้นะครับ pending order ก็จะตั้ง buy limit หรือ sell limit เอาไว้เนาะ เพื่อนๆก็น่าจะ อ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ ตั้งเอาไว้ที่ราคา ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปดู อี เจ ก่อนนะว่า เปิดชาร์ตดูก่อน ว่ามัน โอเคโอเคนะทำเหมือนจะลงเนาะ แล้วก็กดเปิดตัว โอเคครับ แล้วเราก็ไปไปเขาเรียกว่า sell limit ไว้ตรงนี้ อ่ะ ผมอยากได้สักราคาตรงนี้ หนึ่งสี่สองจุดแปดหกสี่ นะครับ ก็มากดเปิดตัวครับ ปึ๊บ แล้วก็ออเดอร์ล่วงหน้าเนาะ หนึ่งสี่สองจุดแปดสี่สอง นะครับ โอเค สามารถตั้งเวลาได้นะ ว่าจะให้มัน cancel ไหม ถ้าไม่ไม่ไม่ติดนะครับ แต่ว่าผมกด sell limit เอาไว้ อ่า มันก็จะส่งการแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับ อืม โอเค แล้ว indicator ต่างๆ ล่ะ ดูตรงไหนนะครับ ก็จะมีแถบข้างซ้ายมือนี้นะครับ ให้เราเลือกได้นะครับว่าเราอยาก add indicator อะไรนะครับ นี่ครับ อ่า สมมติเราอยากได้ indicator ไหนเราก็พิมพ์เข้าไปเลยเนาะ ได้ moving average นะครับ ว่า เนาะ เป็น moving exponential นะครับ อ่า แล้วก็กด add เข้าไป ตามนี้ ก็จะมีเส้น moving ขึ้นมานะครับ หรือว่าเพื่อนๆใช้ indicator ไหนอยู่นะครับ ก็สามารถมาหาตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีการเป็นเส้นเนาะ เป็น อ่า อันนี้เอาไว้ตี trend line นะครับ ไปก่อน ก็จะมีนี่ครับ ก็จะวาด อะไรตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี Fibo เนาะ Fibonacci เอาไว้ดูระดับราคาว่า เออถึงตรงไหนแล้วอยากออกเท่าไหร่ดีนะครับ เราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ กด double click ที่ indicator เนาะ เปลี่ยนสีที่เราต้องการนะครับ เลือกความหนาความชัดได้ นี่ ตามที่เราต้องการจะใช้ กดลบยังไงนะครับ ก็คลิกขวาแล้วกดลบ หรือว่ากดคลิกที่ indicator แล้วก็กด delete เลยก็ได้นะครับ indicator ต่างๆ ข้อความต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วออเดอร์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะมาอยู่ใน pending order เนาะ ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ยังไม่ได้ส่ง เขาเรียกว่ายังไม่ match นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมยังไม่กำไรเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นศูนย์นะครับ แล้วเราจะดูครับว่าประวัติการเทรดของเรายังไงนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ เข้าไปที่ประวัตินะครับ ที่เราสอนกันไปตอนแรกเนาะ อ่า ก็มาดูว่านี่นะครับ ไม้ อี ยู ที่ผมปิดไปเนี่ย มันขาดทุนลบอยู่ ศูนย์จุดสามสอง อันนี้ก็จะเป็นขาดทุนรวมอยู่ข้างล่างขวานี้นะครับ แล้วเรา double click เข้าไป เราคลิกเข้าไปที่ ออเดอร์ อ่า double click ไม่ได้ ต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่า เออ ไม้นี้เนี่ย เราเปิดตอนกี่โมง ปิดตอนกี่โมงนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ผมตั้ง เอส แอล กับ ที พี ไว้ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมไปกดปิดก่อนเนาะ มันก็จะโชว์ เอส แอล กับ ที พี ตรงนี้ แต่ราคาที่ผมปิดเนี่ย มันไม่ใช่ราคาที่ เอส แอล หรือ ที พี นะครับ มันก็จะแจ้งว่าราคาที่ผมเปิดคือราคานี้ ราคาที่ผมปิดคือตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีใช้งานแพลตฟอร์ม โอเคครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรก็ลองถามมาดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าตอบได้ก็จะมาตอบเนาะ สวัสดีครับ